5 สิ่งที่คุณควรมีก่อนอายุ 30 ถ้าอยากประสบความสำเร็จและอยากเป็นนายตัวเอง สิ่งแรกก็คือต้นแบบ การที่คุณไม่มีต้นแบบเหมือนคุณอยู่กลางป่าดงดิบ แล้วคุณพยายามหาทางออกด้วยตัวของคุณเอง การประสบความสำเร็จก็เป็นแบบนี้ แต่การที่คุณมีต้นแบบมันเหมือนคุณไปอยู่ในป่าแล้วเขาถางทางออกไว้ให้กับคุณได้เรียบร้อยแล้ว อย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็มีสตีฟจ็อบส์เป็นต้นแบบ อย่างอาจารย์เฉลิมชัยก็มีอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีเป็นต้นแบบ อย่างตัวผมเองก็มีต้นแบบเหมือนกัน ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเร็ว สิ่งแรกที่คุณควรจะมีก็คือต้นแบบ หรือตัวอย่างของคนที่คุณอยากจะเป็น และสิ่งที่ 2 ก็คือความรู้ เมื่อคุณมีต้นแบบคุณลองศึกษาเขา ลองจับเขาแยกออกมาเป็นส่วนๆว่าการที่จะเป็นแบบเขา เขาจะต้องรู้อะไร เขาจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง หลังจากนั้นคุณก็หาความรู้ที่สามารถจะพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นได้ อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจการขาย หรือความสามารถเฉพาะทางต่างๆ คุณต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นแบบต้นแบบของคุณ และสิ่งที่ 3 ก็คือครูที่ดี ถ้าคุณอยากที่จะได้ความรู้ที่ดี ความรู้ที่ถูกต้อง คุณจะต้องมีครูที่สามารถที่จะสอนคุณได้ และเป็นครูที่มีจิตใจที่อยากจะแบ่งปันถ่ายทอดความรู้ ไม่กักสิ่งที่เขารู้จริง ๆ และเมื่อคุณเรียนรู้ความรู้จากครูแล้ว สิ่งที่ 4 ที่คุณจะต้องมีก็คือ คุณจะต้องมีประสบการณ์ การที่คุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณจะต้องมีมากกว่าอย่างอื่นเลยก็คือประสบการณ์ การที่คุณจะออกมาเป็นนายตัวเอง คุณจะต้องการทำธุรกิจ คุณต้องการเงิน แต่ว่าคุณไม่ลองใช้ความรู้ของคุณให้เกิดประสบการณ์ คุณจะรู้ได้ยังไงครับว่าทางไหนเป็นทางที่ถูกต้อง ทางไหนมันสามารถที่จะสร้างเงินได้ แล้วก็ทางไหนเป็นทางที่คุณถนัดจริง ๆ หลังจากที่คุณมีครูที่ดีคอยสอนคุณแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาที่คุณจะต้องทำคือพยายามหาประสบการณ์ให้ได้มากๆ อย่างตัวผมเองก็มีประสบการณ์หลายอย่างเรื่องของการขายของที่ตลาดนัด ลองเขียนหนังสือ ลองถ่ายวิดีโอจนพบทางที่ตัวเองถนัด แล้วก็หาทางทำเงินจากสิ่งนั้น แล้วก็เอาสิ่งนั้นเนี่ยเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต แล้วก็เป็นนายตัวเองในทุกวันนี้ และอย่างที่ 5 ที่คุณจะต้องมีและมันสำคัญมากๆ นั่นก็คือเพื่อนมันเหมือนกับการที่คุณกำลังจะปีนยอดเขาสูงๆสักยอดหนึ่ง ถ้าคุณไปคนเดียว คุณอาจจะเหงาเหนื่อย ท้อจนบางครั้งเนี่ยมันทำให้เราไม่ถึงจุดมุ่งหมายของเรา แต่เมื่อไหร่ที่คุณมีเพื่อน การมีเพื่อนมันง่ายกว่าที่คุณจะเดินทางไปถึงจุดมุ่งหมายด้วยตัวของคุณเอง และนี่คือ 5 สิ่งที่คุณต้องมีก่อน 30 ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จและอยากเป็นนายตัวเอง ลองเช็คดูครับว่าตอนนี้คุณมีกี่สิ่งแล้ว และคุณกำลังจะเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายที่ไหน ลองคอมเมนต์เล่าเรื่องราวของคุณมานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อน และตัวผมเองก็จะเข้าไปอ่านความคิดเห็นของทุกๆ คนด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังหาเส้นทางนายตัวเองอยู่ สวัสดีครับ